อ่าน่ะปลาอีอันนะโดดแล้ว โดดแล้วครับโดดแล้วครับ ใส่สวยๆใส่สวยๆนั่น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  มาแล้ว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  ไหนตัวมันไหนตัวซูน ซูนแหงแท้ไหนตัวซูน หลายตัวหลายตัวครับ อืมอืม ตัวใหญ่ก็มี อือฮึ ก็ถึงปลานะจุ นั่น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  นั่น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  สองตัวสองตัว สวยสวยสวย โอ้ขัดขัด ขัดเนาะ สองตัวครับ มาแล้วคู่ สวยๆ เจอคู่แรกนะครับ เอาละครับเราจะหลับเจอตัวใหญ่แล้ว ปลายังปลานิ้นเตะ จะหลับเจอตัวใหญ่แล้วครับ คืนน้ำจะแห้งแห้ง นั่นนั่นรู้ว่าถ้าบ่มีปลา สองตัวสองตัวครับ สวยๆ มาแล้ว หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มก็เก็บนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ ฝนมาแล้วครับด้านนั้นฝนตกแล้ว
ปลานี้เหรอ ปลาเยอะ
เด้ เด้ตัวนี้อยู่นั่นตัวนี้นั่นนะ อืม เกาะต้นไม้ที่บรูถือป่า ต้นไม้อยู่ใต้เนาะใต้น้ำ ตัวนี้ทั้งเรือ
หรือมองคนเคยยืนนะ
ปลา กินเยอะ สามตัว มันจะมีมันนี่เป็นโน้นเปล่า เป็นโน้น
เป็นโน้นเรามัน
อืม ปลาแท้ๆแล้ววัว นั่นน่ะ อ่าน่ะปลาอยู่นะโดดแล้ว โดดแล้วครับโดดแล้วครับ ใส่สวยๆใส่สวยๆ หนึ่งแต้มสวยๆ บรรยากาศหลังฝนตกครับ เมื่อกี้ฝนตก ลุ้นกันต่ออีกสักหน่อย อืม อืมแล้ว นิดน้อยนิดน้อย กำลัง เพี้ยนหน่อย นิดน้อย โอ้หลายตัวหลายตัว โอ้หลายตัวหลายตัวครับหลายตัว อืมเพี้ยน สวย อืมมาแล้ว ปลาอยู่ หมดย้อนความ สั่นย้อน หลายตัวหลายตัว ตัว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไหนก็แพ้แต้มจันล้าคือเก่าละมื้อเนี่ย
ตัวสี่ตัวครับ
ได้ยินบ่
โอ้โดดโอ้ โอ้หลายตัวหลายตัว มาอีกแล้ว สิ่งน้อยสิ่งน้อย ใส่ปลาแห้ง เขย่าอยู่ด้วยเหรอ อืมปลาคุยล้ำ นี่ อืมโดดละ โอ้โหหลายตัวหลายตัวมาอีกแล้วมาอีกแล้วฝูงน้อยๆ เขย่ายอด ตัวปลา โอ้ปลามุดเนาะโอ้หลายตัวหลายตัว หลายตัวครับ
จับเทียบกัน พัน
ศูนย์แห่งแท้ มันน่าโดดโดดโอ้หลายตัวหลายตัว หลายตัวหลายตัวหลายตัว ฝูงฝูง มีตั้งแต่ไซส์สามเซนยังไซส์สี่เซนนะครับ อืมอืม ศูนย์แห่งเท่าจุ อืม หยวบหยวบแท้ อืมหยวบหยวบแท้อืมนั่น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  มาแล้ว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  ไหนตัวมันไหนตัวซูน ซูนแหงแท้ไหนตัวซูน โอ้นี่ไงนี่ไง ตัวซูน ซูนสีใหญ่ๆ ซูนไปด้วย มาแล้วมาแล้วฝูงฝูงฝูง อืม ฝูง ใส่ปลาแห้งแดดเดียวนะครับ ใส่นี้เหมาะ สามสี่เซน ศูนย์ ศูนย์แล้วโอ้ ปากเก็ดแดงหมดเนาะ โอ้โหฝูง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  ฝูงฝูง หลายตัวหลายตัวครับ อืมอืม ตัวใหญ่ก็มี ทีนี้ค่อยพอหารู้เนี่ย ตั้งแต่ สามเซนสี่เซน นี่เดียดก็ได้เจ็ดโลคนเดียวไม่รู้ช่วงแรง นี่เป็นไง ที่นี่แปดไปได้ยี่พุ่นเจ็ด แปดโลผมไปได้มึงเนี่ย ตลาดก็ได้จับเพื่อนแล้วครับ ยืน
คิดเห็นตอนมันบ่ถือเอา
บรรยากาศช่วงเย็นๆหลังฝนตก
ตามก็ตามมันพอคิดเห็นตอนมันบ่ถือเอา
เขย่า มุดง้อเขย่า ห้ามโดดโดดโดด มาฝูงมาฝูงมาฝูง อืมเก็บแดง ตัวเดียวแต่ แดงหรือว่าสร้อยนกเขา บางพื้นที่เรียกปลาอีไทยนะครับ ปลาอีไทย อืมเขย่าย้อนเลยเพี้ยน อืมมาแล้ว ฝูงน้อยๆ บรรยากาศช่วงเย็นๆเก็บปลานิลน้อยไปทำปลาแห้งนะครับ ได้ตัวน้อยก็กินตัวน้อยได้ตัวใหญ่ก็กินตัวใหญ่ นกยอเลือกไม่ได้ เราละ ฝูงไปแล้วฝูง ฝูงฝูงโดนแล้ว โดนแล้ว สี่เซนสามเซนมีหมด
เหยียบก็ต้องเอา
อืม เนาะ อืมโดดอืมโดดโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาฝูงแล้วครับมาฝูงแล้วครับ
พูดรอมาถึง เอามาถึง
เพราะมันโดด อืม อืม เออหมุดยอเลยพอมันสนแหง ปลาคุยลาม ปิดท้ายสองตัว ไส้คุยลาม
ว่าจะป่านนี้มีตรงไทยจากคุณ
นั่นมาแล้วดิสูงทรงไทย ท่านมา
ว่าจะที่บ่ตรงทางกันเว้ย หลอดเงาเบิดกล้วยตักได้ จะไม่ตรงทาง
ตัดลัด ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปปลากันรอบเย็นสรุปว่า จะได้กันคนละกี่กิโลเดี๋ยวไปชั่งดูครับ สรุปปลารอบเย็นครับ นี่ของเซนจู แปดโลนะครับ ดูปลา ช้าได้ห้าโลเป็นสิบสามกิโลนะครับ ตัวใหญ่มีตัวเล็กมี มีปลาตาจลัด มีปลาเสือด้วย ของตาจลัดได้หกโลนะครับขีดอยู่ขาดอยู่ห้ากรัม ตีว่าหกโล หกโลตาตาจลัดกับยายบางอ่อน ตอนเที่ยงได้สิบสองโลนี่รอบเย็นนะครับ นี้อันนี้ของยายลายายลาได้สิบโลแล้ว ตอนเช้าตอนเที่ยงได้สิบโลแล้วนะครับ นี่รอบเย็น ปลายายลารอบเย็น ปลายายลาก็จะได้ประมาณห้าโลขาดขีดเดียวครับก็เป็น สิบห้ากิโลนะครับยายลา ของยายบางออนก็ขาดขีดเดียวนะครับสี่โลเก้าตีว่าห้าโล ปลาตัวใหญ่ก็มีนะครับเป็นปลานิล วัดบริปลาก็
มันไปบ้านเดี๋ยวนี้บอก
หมานอยู่ครับได้กินอยู่ ถ้าจะบริปลาก็ได้ นี่ก็ เปลี่ยนสองหมายครับหมายที่สามมาซ้ำหมายเก้าตอนเช้า ถือปลาอยู่ช่วงเช้ามาพอถือถึง ปลาถือช่วงเลี้ยง คลิปหน้าหาคลิปไหนจะไปตามรุ่นกันไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา สำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ